สวัสดีครับทุกคนนะครับบ่าวเบียร์ ธาตุพนมครับผมวันนี้นะครับเบียร์ก็จะเดินทาง กลับไปมุกดาหารนะครับ ผมไปหาครูติ๋วแล้วนะครับ เดี๋ยวไปบอกเจ๊ใหญ่ก่อน
น้ำยกโปเกต ตัวกลมบล็อก ตอนนั้นที่หลังไหลลงไหลฝนเปียก
อินบอกพี่จะไปก่อนเด้อ5 โมงแล้ว
ไปใส่
ไปบ้าน
ไปไหน
กลับท่าเลย
ไม่มุกดาหารพี่
อ๋อไปมุก
มุกดาหารใช่
เขามีหลายบ้าน
เดี๋ยวมา พรุ่งนี้พี่ไส้เพิ่งกลับเด้อ
อืม
เออ
ไม่กล้ารับปาก
พี่ได้มาฝากไง ทุกวันก่อน
แต่ก็มาอยู่เดือนเดือนหนึ่งผมจะวนมาอยู่แล้วครับ
หิวกล้วยไอ้
ผลหัว
กินเบิดล่ะ หิวกล้วย
ที่บอกว่าช่องเบียร์หมุน
นี่ครับได้แล้ว มันห่อนเดี๋ยวเราเอาเข่าเดี๋ยวเลย
ช่องเบียร์หมูเนี่ย
ไม่กินไปแล้วไอ้เอากล้วย
ของก็เอาขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว
ไปมุกพี่ก็ออกไปทางนี้เนาะ
นี่ครับเบียร์ก็ออกเนี่ยเลย
โรงเรียนพึ่งแดดอะไรสักอย่างนึง
ก็ออก
สามแยก
แม่นะออกตรงไปนี่ปุ๊บไปฮอด ก่อน อย่างก่อนเขาหลวงๆครับเลี้ยวขวานะครับ
อ๋อโอเคอ่ะ
ก็แยกกันไปนั่นเลย
มีหลังคามีบ้านต้นไม้นะ
ที่มีสถานีตำรวจน้อยๆ
แม่ครับ
เลี้ยวขวาไป
ครับ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกที
ไปเด้อสวัสดีไอ้
อ๋อ
ไป
ครับ
ไปลี
เดี๋ยวบอกกันไป 15
ต้องไปเขามีนัดนั่นไง
เรื่อง
มือน
ที่ตามอยู่เดี๋ยวเพิ่นมา
นั่นพี่ตั้มจะพากอย่าพากลับเด้อพี่ตั้มเด้อ
เบิ่งสายตา
อย่า อย่าฟ้าอย่าฟ้า
ไปไปส่ง
อย่าฟ้าครับอย่าฟ้าครับ โอ้ยไอเนี่ย มาแล้วคนเรา
พกแท็กไอกระดกแท็ก จำไม่มาเว้ย ออกมาเลย
ออกนี่เอานี่ ออกทางนี้เลย
พี่เขียวกินน้ำก่อน กินสีเขียวก่อนแล้วค่อยทำ
อืม
โอ้ยสองมือสามมือเนาะถือเนาะโอ้ย
เมื่อแล้ว
เมื่อยเนาะ หัวหมิงเลยโอ้
มาแรงมาแรงเดี๋ยวโทรหา เออ
ไปไปดี
เออโทรหาเด้อ
เออ มีอะไรโทรมาบอกบ้างเด้อ
จ้า
พักแล้ว
เออสักคืออยู่อันนั้นน่ะ หืม พี่นัทเอากุญแจไปซ่อนไหม กุญแจพี่ตั้ม กุญแจรถไง
อยู่ไหนอะ
ฮะ จังหวะเอ้ย เอากุญแจเราไปเสี่ยงไว้
เอากุญแจพี่จ้ำไปเสี่ยง
ไม่เห็นสิเมื่อไป
ให้เพื่อนกลับ โอ้แกบอกกลับก็ได้ดอก
อืม
แกไม่กลับหรอก
มา
เอาไปเสียงเลยเลยบอก
แมนแมน
ไปขับรถดีๆจะให้ใครแซง
ครับ
M150 ดูข้างฝั่งนู้นมีอัน
เอ้าไปกินไปได้ไหนอันนึงนะ
เออกินเข้าไปอีกขวดนึง
โอ้ กินหลายเลยแก
อืม ไป
ไปครับเลย สวัสดีคนเลยนะครับ เดินทางกลับบ้านกับ <coughs> บ่าวเบียร์นะครับ 5:30ไปหอดบ้านกัน 6 โมง 6:30โอ้ กลับบ้านกันนะครับกลับบ้านกันครับทุกคน ก็ เดี๋ยวไปจะอัปเดตแล้วก็ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับว่า เราไปถึงบ้านแล้วนะครับ เราทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์ นะครับให้กับบ่าวเบียร์ด้วยเด้อนะครับเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเบียร์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับ